สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจะดีใจหรือยังไงครับนี่ครับ <laughs> ตรงนี้ครับ ไม่รู้โดนตะกร้อใครขาดครับ แล้วเบ็ดผมไปเกี่ยว นี่ครับ แล้วเบ็ดผมไปเกี่ยวไอ้ตะกร้อตัวนี้ครับ <laughs> ตามมาเฉยเลย สุดยอดครับนี่ครับเบ็ดผมไปเกี่ยวตะกร้อตัวนี้มาครับตะกร้อตัวนี้ ไปโดนปลาครับแล้วก็ขาดไปครับ เนี่ยไม่รู้ตะกร้อใคร แล้วเบ็ดผมไปโดนตะกร้อเกี่ยวตะกร้อมาเนี่ย เกี่ยวตะกร้อมา สุดยอดครับหมาน หมานจริงๆ <laughs> ก็งงอยู่เมื่อกี้ทำไมเบ็ดมันสีน้ำเงินวะ โอเคครับ ฟุกครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนวลจันทร์มาอีกแล้วครับ2ตัวครับวันนี้ เข้าพร้อมกันเลย <laughs> ตัวนี้เพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้ตัวนี้เข้าอีกแล้วนี่ ใสสวยๆครับท่านผู้ชมครับนวลจันทร์ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บปลาครับ นี่ครับตัวหนึ่ง เขาอุ้ยโอเคครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มมาแล้วตอนเย็น เก็บปลาไปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ปลาตะเพียนครับไซส์ 7-8 ขีดครับ เข้ามาเมื่อกี้ยังปั้นตะกร้อไม่เสร็จเลยครับครับ เข้ามาอีกแล้ว ไซส์ 7-8 ขีดครับตะเพียนวันนี้ครับโอ้สวยๆครับ นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บปลานะครับ4 แต้มแล้วครับโอเคครับ นี่สวยๆครับ ไซส์สวยๆครับท่านผู้ชม ไซส์สวยๆครับท่านผู้ชมครับตะเพียนโอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา 5:30 นะครับ 5:30 แล้ว นี่ครับ 5:30 แล้ว เบ็ดก็เงียบไปสัก30 นาทีแล้วครับ น่าจะมีชะโดขึ้นมากวนเมื่อกี้ครับชะโดเข้ามาไล่ปลาครับ ก็เลยไม่เข้าครับปลาไม่เข้าเลย นี่ครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดมาทั้งหมด8 คันนะครับ8 คันของผมมัน7ของผม7 คันแล้วก็ของพี่ตั้มสุวรรณครชาแนลอีก1 คันครับ ยังไม่คืนครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับฝั่งนู้นก็มีนาๆนะครับ4 คนครับฝั่งนู้นครับนู้นครับ ก็ มีนาๆ4 คนครับลงเบ็ดเหมือนกันครับน่าจะตั้งแคมป์ น่าจะตั้งแคมป์ตรงนั้นครับนะครับ ตั้งแคมป์ตกปลาเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจว่าได้ตัวหรือเปล่าฝั่งนู้น สวยๆครับฝั่งนู้นครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูผลงานก่อนครับว่า ตอนนี้นะตอนนี้ครับได้กี่แต้มครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ไม่ใช่ปลาครับผมเหยียบก้อนหินเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็ผลงานวันนี้ก็ได้อยู่ทั้งหมด กี่แต้มมาเนี่ย3 4 5 6แต้มครับท่านผู้ชม6แต้มครับ แต้มสวยๆครับได้ปลาตะเพียนไซส์ 7-8 ขีดตัวนึงครับ 7-8 ขีดตัวนึง เข้ามาแล้วก็มี ตะเพียนไซส์ประมาณสักฝ่ามือเมื่อกี้ครับหลุดไปเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาชังตัก ไม่ได้เอากระชังตัก <laughs> ไม่ได้เอาสวิงตักยกขึ้นมาเลยมันก็หลุดนึกว่ามันเกาะเนี่ยเยอะ ก็หลุดไปเมื่อกี้ครับ ไม่งั้นก็คงจะได้7ตัวครับ โอเคครับสวยๆครับไซส์สวยๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับว่าจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่าวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็มี นักเจ็ตสกีครับก็ซ้อมเจ็ตสกีอยู่ฝั่งนู้นครับ2คันครับ ฝั่งนู้นครับก็ซ้อมเจ็ตสกีกันอยู่ อย่างเมามันครับท่านผู้ชม โอเคครับ น่าสนุกดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวไป เช่าขับ <laughs> น่าจะสนุกดี ไปเช่าขับเล่นนะเนี่ยครับ มีทุนมีอะไร น่าจะเป็นสนามแข่งหรือว่าสนามอะไรสักอย่างนี่นะครับ นะครับ เจ็ตสกี2คันครับ นะ น่าจะสนุกดีครับท่านผู้ชมครับผมก็ไม่เคยขี่นะ ไม่เคยขับเหมือนกัน ไม่รู้ว่าขับเป็นยังไง เคยแต่พายเรือเรือพายเนี่ย <laughs> โอเคครับ นี่ครับปลาของเราก็ยังเงียบครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าช่วงค่ำๆนี้จะมีเจอไซส์ใหญ่นะครับไซส์10 โลจะเข้าหรือเปล่าครับ เนี่ยครับเงียบๆอย่างเงี้ยผมว่าไซส์10 โลต้อง อาจจะต้องมาแน่ๆครับวันนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาตกปลานะครับ ที่อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงครับ ตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ จุดที่ผม นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นสันอ่างเก็บน้ำนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาซ้ำหมายครับซ้ำหมายเดิมครับ ซ้ำหมายเดิม หลังจากที่ EP ก่อนเคยมา test เหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ test เหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งก็ได้ไปทั้งหมด8แต้มครับ8แต้มสวยๆครับมีปลา บู่ครับปลาบู่ใหญ่ไซส์ประมาณโลครึ่งครับไซส์ปลาบู่ใหญ่ประมาณ ปลาบู่ใหญ่ไซส์ประมาณโลครึ่ง1ตัวแล้วก็ปลาตะเพียนไซส์โลครับตะเพียนไซส์โล1ตัว แล้วก็ เป็นปลา นวลจันทร์อีก5ตัวครับวันนี้ก็ มีโอกาส ผ่านมาทางนี้ก็มาซ้ำหมายดูครับท่านผู้ชมครับว่าEP ที่แล้วอ่ะฟลุกหรือเปล่าครับ ก็เลยมาซ้ำหมายอีกครั้งหนึ่งครับ test ชัวร์ครับว่าไม่ได้ฟลุกครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดมาทั้งหมด8คันนะท่านผู้ชมครับ8คันก็ ลองดูครับวันนี้ว่า8คันจะได้กี่แต้มครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไป ลุ้น กันเลยดีกว่าครับไป มาแล้วครับท่านผู้ชมครับรอบค่ำครับท่านผู้ชมครับนี่ใช้สวยๆครับ รอบค่ำมาแล้วครับเหยื่อ เพิ่งจะเทลงไปเมื่อกี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวที่8ครับ นี่ครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ ตัวที่8ครับท่านผู้ชมครับนี่เหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งครับท่านผู้ชมครับฝากด้วยครับ โอ้ เทสเหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งครับวันนี้ซ้ำหมายครับ ไม่แห้วครับท่านผู้ชมครับไม่ฟุกด้วยครับ ฝีมือล้วนๆครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทยอยเก็บของครับ ทยอยเก็บของกันก่อนเดี๋ยวจะค่ำก่อน ทยอยเก็บของแล้วก็เก็บเบ็ดไปเรื่อยครับเมื่อกี้ก็มี สองคันใหญ่ครับสองคันนั้นครับมีเข้ามาต่ออยู่ครับแต่ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารู้กันว่าระหว่างเก็บของเนี่ยจะมี สายใหญ่10 โลเข้ามาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าครับก่อนกลับบ้านครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้ไปทั้งหมด 9 แต้มครับท่านผู้ชมครับเป็นปลาตะเพียนไซส์โล1ตัวครับแล้วก็ไซส์3นิ้ว1ตัวก็ได้ปลา ไม่แน่ใจว่าเป็นปลานวลจันทร์หรือว่าเป็นปลาสร้อยนกเขาครับก็ได้มา6ตัวครับท่านผู้ชม6ตัวแล้วก็ปลาตะเพียนอีก2ตัวไซส์โล1ตัวแล้วก็ไซส์3นิ้ว1ตัว วันนี้ก็ สำหรับการซ้ำหมายครับซ้ำหมายอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงครับกับเหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งครับก็เป็นอันว่าสอบผ่านครับท่านผู้ชมครับเป็นการซ้ำหมายที่ สอบผ่านครับสุดยอดครับท่านผู้ชมปลาเข้าดีครับ หลังจาก EP ที่แล้ว นึกว่าฟุกครับ ก็เลยมาซ้ำหมายอีกวันนี้ ก็ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะว่าเหยื่อหัวคะมำครับสูตรหนึ่งครับไม่ฟุกครับท่านผู้ชมครับ ปลาเข้าดีจริงๆครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับที่รับชมมาจนถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องอนันต์ชาแนลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู ผลงานการซ้ำหมาย ของวันนี้ก่อนนะครับกับ สูตรเหยื่อหัวคะมำครับสูตรหนึ่งครับท่านผู้ชมเข้มข้นหวานมัน <laughs> นี่ครับ ผลงานวันนี้ ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จท่านผู้ชมครับนี่ครับ ไซส์ได้ตัวประมาณเยอะพอสมควรครับ นี่ครับ ก็เป็น โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ ผลงานการซ้ำหมายครับ อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงครับเป็นการซ้ำหมายเทสเหยื่อหัวคะมำสูตรหนึ่งครับเข้มข้นครับนี่ครับผลงานวันนี้ครับ นี่ครับการซ้ำหมายครับ ตะเพียนไซส์ 7-8 ขีดครับเกือบโลครับท่านผู้ชม แล้วก็ปลานวลจันทร์อีก5ตัวครับเฮ้ย6ตัวครับท่านผู้ชมแล้วก็ ปลาตะเพียนไซส์3นิ้ว1ตัวครับ วันนี้ก็ test ชัวร์ครับไม่มั่วนิ่มครับท่านผู้ชมเข้าจริง ได้จริงครับนี่ครับ หัวคะมำสูตรหนึ่งครับ ฝากผลงานด้วยนะครับท่านผู้ชม มันมาครับ